การตักบาตรเป็งปุ๊ด เป็นคติความเชื่อของพุทธศาสนิกชนในภาคเหนือหรือชาวล้านนา ได้ถือปฏิบัติสืบทอดกันมาเป็นประเพณีตั้งแต่โบราณทุกๆปีในวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำที่ตรงกับวันพุธเชื่อกันว่าถ้าได้ทำบุญตักบาตรกับพระอุปคุตแล้วจะได้อานิสงส์แรงบุญใหญ่หลวงเกิดโชคลาภและความเป็นสิริมงคลในชีวิตอีกทั้งได้มีโอกาสทำบุญตักบาตรในวันมาฆบูชารวมถึงเป็นการสืบทอดประเพณีที่มีมาอย่างยาวนานของชาวล้านนาอีกด้วย สำหรับพิธีตักบาตรเที่ยงคืนหรือตักบาตรเป็งปุ๊ดจังหวัด CHIANGRAI ได้จัดพิธีขึ้นในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันพุธที่ตรงกับวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำโดยมีพระภิกษุสามเณรในพื้นที่จังหวัด CHIANGRAI ร่วมกว่า หนึ่งร้อย รูปออกบิณฑบาตพร้อมพระอุปคุตที่อัญเชิญขึ้นจากแม่น้ำกกมาประดิษฐานไว้บนรถบุษบกเคลื่อนเส้นทางจากบริเวณวัดมิ่งเมืองผ่านถนนบรรพปราการไปจนถึงบริเวณหอนาฬิกาเฉลิมพระเกียรติ CHIANGRAI ท่ามกลางพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัด CHIANGRAI และนักท่องเที่ยวร่วมตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อเสริมสิริมงคลแก่ชีวิตและรักษาวัฒนธรรมล้านนาให้อยู่คู่กับชาว CHIANGRAI สืบไป